โอ้โหเต็มเลยทุกคนดูดิ นึกว่าจะไม่ได้ตีพึ่งเต้นเหนื่อยแทนเลย วิ่งไง
ไม่ขี่ด้วย
อืมพี่กันไป อืมก่อน เอาขวเอาเร็ว คิ้วเขาแหละ
ขี่ออกกันเลย
เนเพอเคีย ไม่เหลืองขึ้นอะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมต้นไม้คนป่า วันนี้ผมมากับพี่
หนุ่ยนะครับ จากช่องหนุ่ยลุยป่านะครับ
วันนี้ผมมากับพี่
สวัสดีครับผมตั้ม ที ยู เอ็ม นะซึ่งวันนี้น้องต้นมันก็ชวนผมไปตีผึ้งนะ
ครับ
ที่น้องเจอไว้เจอไว้เนเดอร์เขาแหละ
ต้นชั่วโมงครู
โอเคไปก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องต้นมันด้วยนะแล้วก็ช่อง
หนุ่ยลุยป่านะครับ
โอเคไปรับชมคลิปกัน
ไป
ไป
นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะทำผึ้งนะ นี่มีมีด ของมะพร้าวคือ กุยมะพร้าวใช่ปะ
ใช่
ใช่ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ที่ของผมใส่มีโม่งกับเสื้อกันหนาวนะครับ กันอย่าให้ผึ้งกัดเรา ถ้าพร้อมแล้วไปกันดูไปดูกันเลยครับไป
ต่อยเลย
เมื่อกี้มันบินตอมผมเต็มเลยนะครับ เรามาดูน้องต้นมันนะครับ ผึ้งตอมเต็มเลยครับน้องต้นมัน
โอเคอ่ะ ตอนแต่ไม่ต่อยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเอาละทุกคนตายแล้วตายแล้ว
น้องต้นมันตัดแล้วนะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะน้องต้นมันต้องต่อยก่อนนะครับ
เอ้ย มันจะเดินต่อยนะ ทุกคนมันจะเดินเฮ้ยแล้วมันมันอะไรนะมัน เอามี
เดี๋ยวมามัวได้
มาได้เลยแก
ทุกคนเมื่อเมื่อมียา
ผึ้งตอมเต็มเลยนะทุกคน
นี่ก็ขออภัยนะทุกคน ผมกลัวพึ่งจริง ผมก็ยังเหมือนเหมือน ไม่ได้มันเป็นไงทุกคนตอนนี้เรา
น้องต้นมันจะเข้าไปแล้วนะครับ
ผมต้องเข้าไปช่วยแล้วครับนี้ใช่ไหม โอ้โหเต็มเลยทุกคนดูดิ นี่ก็จะไม่เห็นนะทุกคนแต่ถ้าแบบดูดีๆโอ้โห
หอมเต็มเลยครับน้อง
เต็มเลย ว่าเมื่อกี้ มันแข็งมาก
เนี่ยทุกคน น้องมันเก็บรังมานะครับ
โอเค ได้แล้ว เย่พวกเย่เย่เย่
น้องต้นไม้ไม่โดนต่อยเลยนะครับ
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วเป็นเด็กน้อย ฮัลโหลฮะ ลีลูลีลูลีลูลีละลีลู
เยอะแค่ชั่ว
ลีนั่นแหละนี่ทุกคน
เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกลัวโดนใต้มันมีตัวอยู่อะ
นี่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  ไหน
สวยมากเลยนะครับ
เยอะเทชะ
โอ้ทุกคนมีน้ำด้วยเอ้ยมีผึ้ง
นี่ครับน้ำหวานนะ มีน้ำเลยนะครับนี่ครับทุกคน
เอ้ยมันเคยอ่ะมันเคยอ่ะ เยอะมันเคยอ่ะ
โอ้ย นี่ทุกคนมันยังมีผึ้งอยู่เลยนะ นี่ทุกคนเก่งทุกคนเก่ง เบอร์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 ไอ้อ่ะ
เออเออ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
น้องต้นไม้ไม่โดนสักโดนเลยนะครับ
เฮ้ยทุกคนกินน้ำหน่อยดิโอ้ยทุกคน นี่เนี่ย เหมือนน้ำมันยังน้อยอ่ะทุกคน แต่หวานนะ นี่ โอ้
เฮ้ย
นี่นะครับน้ำ
ไม่ได้ตีผึ้งแต่เหนื่อยแทนเลย วิ่งไง
ไม่ขี่ด้วย
พี่ไป นี่ทุกคน เอาขวดเอาอยู่ คิ้วเขาแหละ
ขี่ออกกันเลย
เนื้อเพอเคีย ไม่เลี้ยงขึ้นอ่ะ นี่ทุกคนดูดิ เฮ้ยตรงนี้มันยังมีรังผึ้งอยู่เลย
ดูนะครับมีน้ำด้วยนะ
อ่ะอ่ะไอ้เอาป่ะ
ไอ
ทุกคนนิ่มมาก
เอาข้าวด้วย
เป็นรังแบบอ่อนอ่อน
ตัวอ่อนเยอะมากเลยนะครับ
ต้องไล่ไปก่อนนะทุกคน ตัวอ่อนนี้ก็ต่อยเจ็บนะทุกคนเนี่ย นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ไปก่อนดี
นี่ครับน้ำเยิ้มๆครับ
นี่ทุกคนดูดิ โอ
ดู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 มันกินให้ดู
้ นี่ นี่ทุกคนนี่ขี้มันเนี่ย
อืม
นี่น้องต้นมันจะกินนะครับ
อร่อยนะทุกคน
หวานมากไหมลองกินดู
อืม
หวานไหม
อืม
หวาน
มันอยู่ว่า
อร่อย
อืม
หวานหรือไม่หวาน
หวาน
หวาน
อืม
อืมดูดิ
อือหือ
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยตัวพึ่งยังอยู่นี่ อืม
ให้นะ
อืม เดี๋ยว อืม โอ้โหมีเค
ต้นมันยังตลกอยู่นะทุกคน ไฟติดเมื่อกี้ ขออภัยจริงๆทุกคนไม่กล้าเข้าไปช่วย <laughs> ไฟก็จะไหม้นะ เอา เอาก็เอา
อืม
นี่ทุกคน คือเก่งนะทุกคน
น้ำหยดเลย
น้องต้นมันเนี่ยคือ เก่งจริง ผมยังไม่กล้าตีผึ้งเลย นี่เลย อืม
อือหือ ดู ดู
อือหืออือหือ
เยอะ
อร่อยนะทุกคนอร่อย
เยอะ
อืมเอาไว้
เยอะเดี๋ยวเอา
เอาไว้
เยอะเดี๋ยวเอาเอาอยู่
เอาเอาเนื้อเอานั่นแหละอย่าเอาไว้
เออเยอะนูมาวาเอ้ยดู
นี่ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนี่ อาอี้นะ
อืม
อุ้ยก็นี่ทุกคนขี้ผึ้งนะ อร่อยมาก ชิมมั้ย อุ้ยอ่ะไอ้ยอนละอุ้ยก็ เอาก็เอา เพียงกันซิอยู่จีนเอานะ
เบอร์ อุ้ยอ่ะ
อร่อยมากทุกคน
อืม สุดยอดเลย
อุ้ยเนี่ย
ปึ๊บน้ำหวานนี่คือดูดิ สุดยอดดูดิ เหนื่อยไหมต้นมัน
จะไปละคนเราอะ
ร้อน อืม
ร้อนมาก
นี่ทุกคน
อืม
สุดยอดตรงนี้ครับ
ฉ่ำ โบ๊ะ อืมอืม เอาเทนงูไก่นะ
อืมน้องนะเยอะเยอะเกสหน่อยแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อืม
นี่กูมันเกมเหมือนโยได้นี่กู
อืมนะนี่แหละนั่นเลย
อืมโยได้
อืม นี่แหละนั่นเลยนะไม่กูต้องอ่ะ
อืม
พึ่งอ่ะ
อยู่เลยเครื่องขี่กันเหรอ
อืม
เดี๋ยวผมมาหามีดก่อนนะครับ
น้องต้นมันบอกว่า จะไปหามีดนะ
ผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาละ นี่นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบ เดี๋ยวฝากเดี๋ยวผมฝากช่องนะนุยเดินในป่าครับ เดี๋ยวผมหามีดแป๊บ มีดผมเก็บไว้ไหนอ๋อนี่ครับ ครับมีด นี่ผมเจอละ นี่โคตรเนียนเลย ดูตัวผึ้งยังบินอยู่เลยนะครับดู เฮ้ย ตอมหัวพวก ภูเขาล้อมรอบ สวยมาก โอเคครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้กินน้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ อร่อยไหมพี่ตั้ม
มาก
อืม
นี่ฝีมือน้องคนนี้เลย เก่งทุกคนเก่ง
ใช่ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ขอก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ไป